ฟังจากตัวนี้นะครับเด้อ ครับฟังจากตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะแชร์ไปกระทรวงการต่างประเทศ ตอนนั้นผมเรียนหนังสืออยู่แต่ว่าได้จบ อยู่มสทเฮาเลยล่ะ อยู่ภายในประเทศไทย พอผมไปเยี่ยมอยู่ เรือนจำกลางอุดรธานี ผมก็ได้ถาม ผมก็ได้ถามนะครับที่นี่บ่แม่นได้อที่นี่ผมก็ได้ถามผมก็เลยบ่แม่นครับผมก็เลยบอกพ่อผมว่าพ่อพ่อ ขึ้นไปทั้งตึกอำนวยการเลยนะว่าท่านไปหาผู้ ไปหาอธิการบดีนะบ่แม่นครับ ไปหาผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีเนี่ยผมเรียนจบมาแล้วผมจะได้เป็นอย่างว่าซั่น เพราะผมเป็นผู้ต้องขังนะฮะจบออกไปรอใบบริสุทธิ์ผมรู้จักอยู่ แล้วที่นี่นี่ ผมฟังอยู่นี่ มันเป็นเรื่องขายอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าเครื่องบินรบ พอผมไปเฮ็ดงานซาอุดิอาระเบียมา ผมก็เลยบอกว่าให้เจ้าไปอธิบายเรื่องเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ซาอุดิอา อาระเบีย ให้ เรือนจำกลางอุดรธานีฟังน้ำนะ แล้วบัดที่นี่ถ้าเกิดยังขึ้นกับผม ให้แจ้งความไปทุกโรงพักเวลาไปเวลามา เข้าใจไหมนะประคองท่านิกุลนะ แม้กระทั่งสมเกียรติสุดสายอ คน ไหนโยเสือโยเสือโยเสือ โยเสือผู้ใดก็ตาม แต่เนื้อต้องโตผมไม่ได้ครับหมายความว่า บ่สามารถเสียความผิดผมได้นะ นะ นะครับนะเตือนกันไว้ก่อนนะ นะที่เคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่ทุกมื้อนี่นะ จำไว้นะครับนะถ้าบ่เชื่อก็ เดี๋ยวผมจะ เอาไปกระทรวงการต่างประเทศนี่นี่นะแค่นี้ล่ะ